สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ การหารถทางลัดนะครับ ตามยี่ห้อ ครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์ผมเหมือนเดิมนะครับ หน้าไทม์ไลน์แอดมิน คือ ปีนี้ครับผมจะเน้นรถในหน้าไทม์ไลน์ผมเป็นหลักนะ ผมจะไม่ค่อยได้โน้ตใส่ในกลุ่มแล้ว นะครับ หารถไม่เจอนะครับ ผมจะนี่ ทุกวันนะครับ ผมจะโพสต์ กระทู้นี้ไว้ นะครับ ถ้าหารถไม่เจอเนี่ย เรามาหาตามเป็น ให้มาดูเป็นยี่ห้อนะครับ แค่คลิกนะครับ ยี่ห้อที่ต้องการจะหานะครับ ภาพและข้อมูลก็จะขึ้นมา ในไทม์ไลน์ทันทีของไลน์นะครับ ทันที นะครับ อย่างเช่น Honda เนี้ย Toyota Suzuki นะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บHonda JB ต้องเป็น Honda JB นะ รถของเรานะครับ ก็จะขึ้น ตระกูล Honda ของเราที่เราขายอยู่ก็จะขึ้นมาหมดเลย เราสามารถ เอาไปเสนอลูกค้าได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังแก้หน้าไทม์ไลน์ไม่หมดนะครับ ผมพยายามทยอยแก้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะแก้ให้หมด นะครับ เพราะว่ามันจะได้รถจะได้ขึ้นครบเวลากด แต่ว่าถ้าจะดูรถทั้งหมดเลยทำไง ดูรถทั้งหมดเลยที่เราสามารถนำไปลงขายได้ครับ เรากดไปที่ตรงนี้บึงทูคา นะครับ ก็จะขึ้นรถทั้งหมด นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผม สร้างแฮชแท็กไว้เพื่อที่จะเช็ครถ นะครับ เช็ครถว่าอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวเลื่อนก่อน ตรงนี้ นะครับ ก็จะมี รถที่ขายแล้ว ถ้าคลิกคำว่าขายแล้ว JB ครับ มันก็จะขึ้นรถที่ขายแล้วทั้งหมด หรือถ้าคลิกตรงที่ติดจอง JB ก็จะขึ้นรถที่ติดจองแล้วทั้งหมดนะครับ คือรถ 2อันเนี้ยที่มันทำขึ้นนะ ไม่ต้องเอาไปเสนอลูกค้า คือรถมันติดจองแล้ว มันใกล้จะขายแล้วเนาะ หรือบางคันก็ปล่อยไปแล้วนะครับ โอเค ตามนี้ ในมือถือทำเหมือนกันนะครับ ในคอมก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันมากนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ มีอะไรก็สอบถามใน LINE แอดมินได้เลยนะครับผม